ดังนั้นเราจึงต้องค่อยๆระมัดระวังจิตของเรา ทุกๆวินาทีที่สิ่งต่างๆมันกระทบกระทั่งใจของเราเสมอ อย่าปล่อยให้อารมณ์ใจของเรานั้น มันเศร้าหรือมันทุกข์มากจนเกินไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามกำลังของอารมณ์ที่เป็นอกุศลกรรมมันมากเข้า จิตของเราจะเศร้าหมองมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือจิตจะมีกำลังในการจำเข้าไปสู่ในอารมณ์ต่างๆในจิตมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตของเราจะมีกำลังมากกำลังน้อย มันขึ้นอยู่กับการให้ค่าในอารมณ์มากๆต่างหาก ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ เราจึงมองเห็นอารมณ์ปัจจุบัน และฝึกละอารมณ์ปัจจุบันของเราทีละเล็กทีละน้อย ทำตามกำลังใจของเรา ซึ่งสิ่งที่จะเป็นฐานที่ทำให้เราเข้าใจตรงนี้ และละตรงนี้ได้มากขึ้น ก็คือการฝึกในการให้ทาน ให้ทานจนกระทั่งเกิดเป็นจาคะ คือการให้ทานจนเป็นฌาน ให้ทานจนชิน ในการให้ทาน และเราต้องฝึกในการชำระจิตของเรา โดยการละความโกรธ ด้วยการที่เราถือศีลของเรา ถือศีลของเราให้ยิ่งยวด จนกระทั่งถึงกระทั่งการรักษากรรมบถ10 และการที่เราจะทำให้จิตของเรามีสมาธิให้ตั้งมั่นมากขึ้น ศีลของเราก็ต้องมีความละเอียดละออมากขึ้นเช่นเดียวกัน คือต้องถือศีลพรหมจรรย์หรือศีลแปด เมื่อเราทำแบบนี้ปัญญาญาณอย่างรู้ที่เมื่อสักครู่กล่าวมา จะค่อยๆฟอกจิตฟอกใจของเรามากขึ้นมากขึ้น จะทำให้รู้ว่าอะไรคือจิต อะไรไม่ใช่จิต เราจึงทิ้งอารมณ์ต่างๆเสียได้ โดยที่ไม่อาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แม้จะเป็นความโกรธที่เกิดขึ้นในจิตของเรา เมื่อเรารู้เท่าทันว่าไอ้ความโกรธที่มันเกิดขึ้นนั้น เป็นผลจากการเกิด เป็นผลจากการมีร่างกาย เป็นผลจากอกุศลกรรมที่เราเคยสร้างมา จิตเมื่อเข้าใจแบบนี้ มันจึงไม่คิดอาลัยอาวรณ์กับอารมณ์ที่มันโกรธที่เกิดขึ้น แต่จิตคิดว่าถ้าเรากลับมาเกิดแบบนี้ทุกๆภพทุกๆชาติ ความโกรธที่มันเกิดกับจิตของเราแบบนี้ มันก็จะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเวียนไปเวียนมาแบบนี้ ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น จิตมันจึงเกิดความหน่ายในอารมณ์ในการเกิด ทุกๆครั้งที่เกิดก็ต้องมีความโกรธ ทุกๆครั้งที่เกิดขึ้น ก็ต้องมีความรัก ทุกๆครั้งที่กลับมาเกิดอีก ก็ต้องมีความโลภอยากได้ ทุกๆครั้งที่กลับมาเกิด ก็ต้องมีความหลง ในสิ่งที่มันทำให้เราเกิดความไม่มีความเข้าใจในความเป็นจริง ว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราเห็นสัจธรรมความเป็นจริงอยู่แบบนี้ในอารมณ์ปัจจุบันขณะ บ่อยเข้า บ่อยเข้าเรื่อยๆ จิตจะเกิดความหน่าย หรือเรียกว่านิพพิทาญาณ